กิจ ก็ ออกมาถ่ายคลิปพบปะ เอฟ ซี บ้าง เดี๋ยวเขาจะว่าหายไป วันนี้ก็มี มีดมานำเสนออยู่สองอย่างสองเล่มนะครับสองอย่าง คือแบบ อันนี้เป็น เหล็กใบเลื่อยหินอ่อนนะครับเป็นมีดม้งนะครับ ปลายนี่ที่มันตัดไปไม่ใช่มันหักนะครับมันเป็นตัดออกมาให้เป็นรูปแบบของมีดรูปแบบมีดทรงของมีดม้ง เดี๋ยว ปลายนี่มันใช่ไม่ใช่ว่าหักนะครับเป็น เราตัดปลายออกไป มันมีอยู่ด้วยกันสองสี่หกเจ็ดเล่มนะครับเล่มแรกนี้ประมาณความยาวนะครับความยาวเฉพาะใบ ก็อยู่ที่แปดนิ้วกว้างอยู่ที่สองนิ้วนะครับส่วนหัว สันก็อยู่ที่ประมาณห้ามิล เรามีอยู่ด้วยกันเจ็ดเล่มขายเล่มละห้าร้อย บาทนะครับผม สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับทุกเล่มไซส์ขนาดเดียวกันเลยนะครับผม เรามีอยู่ด้วยกัน เจ็ดเล่ม นี่ครับเล่มที่สอง เล่มที่สาม เล่มที่สี่นะครับ เล่มที่ห้า เล่มที่หก เล่มที่เจ็ดนะครับ อันนี้มันทำมาจากเหล็ก เลื่อยหินอ่อนชุบแข็งด้วยน้ำ ชุบด้วยเตาถ่านน้ำโบราณแบบโบราณเลยนะครับผม ความแข็งนี่รับรองรับประกันคุณภาพ ก็มีอยู่ด้วยกันห้าหกเจ็ดเล่มนะครับสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง สอง เก้า นะครับผม ครับมีดชอดิเลกแพร่นะครับผม และชุดต่อไปเป็นมีดลาบดาบศอกนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเหล็กตะไบนะครับ เรายังทิ้งรอยของตะไบไว้อยู่ ยังฝังรอยอยู่ มีอยู่ด้วยกันหกเล่มนะครับเล่มก็ประมาณ ความยาวก็ประมาณอยู่ที่สิบเอ็ด สิบสองนิ้วนะครับด้ามบ้อง สันก็อยู่ที่ห้าถึงหกมิล มีอยู่ด้วยกันหกเล่มนะครับผม เอฟ ซี ท่านสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมนี่ เล่มที่สองนะครับ เล่มที่สาม เล่มที่สี่ เล่มที่ห้า เล่มที่หกนะครับ สเปคก็จะ ไล่เลี่ยกันนิดๆหน่อยๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะเขียนหมายเลขหนึ่งถึงหกให้ เอฟ ซี นะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีดลาบดาบศอกเราขายอยู่ที่เล่มละหกร้อยห้าสิบบาท มีอยู่ด้วยกัน หกเล่มนะครับ ราคานี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับช่วงนี้นะครับผม สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง เก้า นะครับผม หรือว่า Facebook อดิเรกกันหาประกอบหรือว่ามีดอาจารย์ปู่ เอฟ ซี ทุกท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ถ้าว่าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ เพื่อนๆของ เอฟ ซี ทุกท่าน ได้รับชมต่อๆกันไปนะครับผม ขอบคุณครับก็ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามด้วยนะครับผม ขอบพระคุณมากครับที่รับชมครับสวัสดีครับ